สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทักทายเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมาเกือบ 30 ปี นั่นก็คือพี่เดย์ พี่เดย์เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่อมรินทร์นิเวศ1วันนี้พี่เดย์จะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเราถามพี่เดย์ว่าความสุขของพี่เดย์คืออะไรครับ
ก็มีความสุขที่ ได้ขายแล้วก็ได้ตังค์ไปจุนเจือครอบครัว
เราก็ได้ถามพี่เดย์ต่อ แล้วความทุกข์ของพี่เดย์ล่ะครับ คืออะไร
ความทุกข์เหรอครับความทุกข์ก็คือถ้าวันไหนมันขายยากหรือฝนตกนี่ก็ มีทุกข์ มีทุกข์มั่งเปียกขายยากมั่งลูกค้าก็น้อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับวันต่อมาก็แก้มือใหม่
สุดยอดมากเลยครับพี่เดย์ และพี่เดย์ก็ยังได้บอกกับเราอีกว่า ความสุขของพี่เดย์ก็คือการขายก๋วยเตี๋ยวให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้กินอิ่มท้อง ที่สำคัญแม้กระทั่งคนบ้าพี่เดย์ยังทำทานทุกวันเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ น้ำใจพ่อค้าสุดหล่ออย่างพี่เดย์ พิกัดที่ตั้งของพี่เดย์ก็อยู่ที่หน้าเซเว่นทางเข้าหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศ1เขตบางเขน ติดกับสน.และเราก็ยังได้คุยกับพี่เดย์อีกหลายเรื่อง หลายสาระ รวมไปถึงอนาคตของพี่เดย์แล้วอนาคตพี่เดย์ล่ะ
อนาคตก็ กลับไปอยู่บ้าน เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปิ้งปลา จิบยาดองอยู่ทุ่งนานั่นแหละ เย็นๆสบายๆ ไป อยู่ต่างจังหวัดสูดอากาศบริสุทธิ์เย็นๆทุ่งนา เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ปลูกผัก กินของบ้านนอกบ้านนอก จิบยาดองอยู่ทุ่งนาก็ได้
ผมมาถามว่าทุกวันนี้มีความสุขอะไรบ้างในชีวิต
ในชีวิตนี่ความสุขไม่มีแล้วเนาะ
เออ
เออทำงานเลยติดตาย
แล้วความทุกข์
ความทุกข์ก็ทุกข์ใจเลย
คนเรามันไม่ทุกข์เสมอหรอกมันต้องมีความสุขเยอะๆมันถึงจะอยู่ได้
เงอความสุขมี
แล้วตอนนี้ไปไหนมาตอน
ไปตลาดมาค่ะ
ไป ตลาดไหนครับไปตลาดไหน
ตลาดสุพรรณใหม่ค่ะ
ไปซื้ออะไรครับ
ไปซื้อของกินค่ะ
ได้มาเยอะเลยนะ
เจอ
อะไรมาเยอะแยะเลย
ไม่ได้แต่ขนุน
ไม่ไล่มาขนมเลยแต่มาทำ
อ๋อไปซื้อขนุนแต่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่
ขนุนมัน
ไล่มาขนมแป้งอะไรเงี้ยก็เต็มมาทำขนมแป้งห่อไทยใหญ่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพองค่ะ
ชื่อพอง
พอง
ค่ะ
น้องพองน้องพอง
น้องพองค่ะเป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
เป็น คนไทยใหญ่ คิดอยากกลับบ้านบ้างไหมครับ
อยากกลับอยู่ เดี๋ยวปีหน้ามาก็กลับแล้วนะ
อยากกลับหรือจะอยู่ นึกว่าอยากกลับอยู่ครับ
ปีหน้ากลับแล้ว
ปีหน้ากลับแล้ว
ใช่
รีบกลับไปไหนล่ะ เอากลับไปบ้านเหรอ
กลับไปทำนา <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อที่บ้านทำนาด้วยเหรอ อ๋อดีจังดีจัง
ทำนา
โอเค ทุกวันนี้มีความสุขเนาะ
มีความสุขตลอดเวลา
นี่ต้องได้อย่างนี้ดิแล้วก็ต้องมีความสุขตลอดไปด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วพี่เดย์ก็ยังได้บอกกับเราอีกว่า การที่ได้นึกถึงวันเก่าๆในอดีต มันทำให้เรามีความสุข และเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ในวันต่อๆไป วันนี้เราต้องขอขอบคุณพ่อค้าสุดหล่อและใจดีที่มีนามว่าพี่เดย์จากใจจริงครับ ขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่เดย์